สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ POKEMON TCG นะครับ แท็กติกเด็ค นะครับใน เอส ดี Deck นะครับ ลิซาร์ดอน EX เทรัสตัล นะครับใน นะครับเป็น แท็กติกเด็ค ของเวอร์ชัน Scarlet and Violet นะครับ เป็น แท็กติกเด็ค ที่คุ้มที่สุดนะครับ เป็น แท็กติกเด็ค ของ อ่าในซีรีส์นะครับ มีซีรีส์ แท็กติกเด็ค หก Deck นะครับ อันนี้ผมมารีวิวกล่อง แรกนะครับ กล่องที่หนึ่งนะครับ ลิซาร์ดอน EX นะครับ อันนี้มีครับ มีพลังเต็มเปี่ยม เผาไฟตรงข้ามให้เป็นจุนนะครับ นี่ ดูนะครับ พลังเต็มจริงๆนะครับ มีเกจวัดนะครับ ความสมดุลการป้องกันนะครับ เทคนิคนะครับ ความเร็วนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ นี่แต่ผมตัดจากข้างๆไปแล้วนะครับ เพื่อ เพื่อความ ง่ายนะครับ แท็กติกเด็ค ก็จะมีอ่านี่ผมรีวิวข้างๆก่อน นี่คือจะเป็นรายชื่อการ์ดทั้งหมด หกสิบ ใบ แปลว่าพร้อมเล่นนะครับ นี่เป็นแท็กติก นี่รายชื่อ list การ์ดนะครับนะ แล้วก็นี่ครับ มีมอกแล้วก็ อันนี้ราคานะครับ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ แถมอะไรบ้างนะ นี่ดูนะครับ นี่ครับกล่องอ้อกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับในนี้ในกล่องจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จะให้เป็น ตัวนับ damage แบบกระดาษนะครับ แล้วก็มี คู่มือกลยุทธ์ แท็กติกเด็ค นะครับ นี่เผื่อเราแบบว่าเป็นมือใหม่นะครับ เป็นมือใหม่นี่จะบอกว่า มีวิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่น แท็กติกเด็ค เป็นภาษาไทย นี่วางโปเกมอนบน bench เยอะๆนะ ใช้ลิซาดอนตัวเดียวเก็บกวาดการ์ดรางวัลไปเลยนะครับ ระดับการเล่นให้บอลประเภทต่างๆเตมอนใช้การหนีนะครับ นี่ นี่ครับในซีรีส์ Tactic Deck Battle นะครับ มีหก Deck Battle นะครับ นี่แล้วก็ ข้อแนะนำในการปรับแต่ง deck นะครับ สามารถซื้อ S-Spec นะครับ เข็มขัด Maximum นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วิธีการปรับแต่ง deck นะครับ ก็แนะนำในการการ์ดน่าสนใจใน deck นี้นะครับ ใน deck นี้มีอยู่แล้วนะตรงนี้มีแล้วนะครับ นี่ครับแนะนำการแนะนำการใช้นะครับ พวกนี้เล่นง่ายนะครับ มีข้อแนะนำการใช้ประมาณนี้อ่ะ อ่ะ แล้วก็อันนี้คือ สนามนะครับ สนามนี่ อันนี้คือสนามสีเขียวคือสนามที่ผมคุ้นเคย นะครับ สนามที่ผมคุ้นเคย อันนี้เห็นเหมือนกับว่าเป็นสนามที่ ใช้ในการแข่งขัน นะครับโอ้ ทั่วไปเลยนะครับ ก็จะมีวิธีการเล่นนะครับ อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็สนามอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เขียนว่า แท็กติกเด็ค นะครับ เป็นสีดำนะครับนี่นี่ลายโปเกมอนอ่ะเรามาดู ไฮไลท์สำคัญนะครับ นี่ นะครับ เป็น โปเกมอนลิซาดอนนะครับ นี่ไหนนะ นี่แกะแกะมาเลย นี่ครับ ลิซาดอน อี เอ็กซ์ นะครับ ให้หนึ่งใบ ให้สองโอ้ยครบเลยครับ ให้สามใบนะครับ ให้สามใบ ให้ฮิโตคังเงะโอ้สี่ใบนะครับ และให้ริซาโดสามใบนะครับ ให้ Radiant Card นะครับเป็น Radiant ลิซาดอนนะครับหนึ่งใบนะครับ เพราะใส่ได้หนึ่งใบอยู่แล้ว แล้วให้ Fire หนึ่งใบนะครับ แล้วให้เอนเต้นะครับ บิปป้านะครับบีดารุนะครับ หนึ่งคู่ โอ้โห ครบเลยอ่ะ มีคันเบ็ดชั้นยอดด้วยครับ โพฟินสองนะครับ เนตบอลสอง ไฮเปอร์บอลสี่ โนบาลาสอง โปเกเกีย สอง สับเปลี่ยนสอง ภาคสวนหนึ่งอีโวลูชันสอง นันจโมสี่ ศาสตราจารย์สาม เปปเปอร์สี่ เปปเปอร์สี่เลยนะ คำสั่งบอสสองและพลังงานไฟครับ นี่ถือว่า โอ้โห Amazing Amazing Jingle Bell มากครับ ก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะฮะ ก็โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ Engine ก็ค่อนข้างครบครันนะครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็นสองคู่ปกติก็ใส่ประมาณนี้นะ จั่วนะครับ ก็อันนี้ก็จั่วเหมือนกันนะครับ ตีได้นะครับ เพราะอันนี้ เป็นตัวตีเสริมนะครับ นี่ แล้วก็เมนหลักนะครับ ก็โอเคครับ ก็ ค่อนข้างครบเลยนะครับ สามารถไปเติม อีกหน่อยก็เป็นเด็คที่ ค่อนข้างดีมากแล้วนะครับสำหรับ เด็ค Lizardon อี เอ็กซ์ Terastal นะครับ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ก็ Tactic Deck Battle เนี่ยครับ อ่า Tactic Deck อ่า ของ อ่า Lizardon อี เอ็กซ์ Terastal เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็ เติมอีกนิดนึงอ่า อีกนิดนึงสำหรับการ S-Spec แล้วก็ เสริม Engine อีกหน่อยหนึ่งอีกนิดนึงนะครับผมว่าโอเคมากเลยนะครับ ก็ ขอบคุณครับ ที่ดูจบนะครับ สวัสดีครับ